สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตรงเตในวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง packaging เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า อะไรที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อของ ก็คืออารมณ์และความรู้สึก สมมุติว่าเรารู้สึกอยากได้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตรงเจ ในวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง packaging packaging เนี่ย ก็คือ อย่าง packaging คือ เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไม คนเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราอะอยากได้มันเกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากอารมณ์และความรู้สึกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเรารู้อารมณ์แล้ว สมมติถ้าเกิดเรารู้ อารมณ์และความรู้สึก สมมุติว่าเราอะอยากได้สิ่งนี้ แล้วแพคเกจจิ้งมันสวย เราก็จะซื้อมันมา อย่างเช่นมีนิทาน มีเรื่องเล่าสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ แต่ละครั้งหนึ่ง มีเด็กสองคนติมอร์กับมอสโก ติมอร์กับมอสโก ทุกๆวันเนี่ยเขาอาจจะต้องไปขายไข่ที่ตลาด พ่อแม่เขาให้ขายไข่ที่ตลาด แล้วมอสโกเนี่ยก็คิดว่า ก็คิดว่า เอ๊ะทำยังไงให้ไข่เราดีทำยังไงให้ไข่เราโดดเด่น โดดเด่น โดดเด่นกว่าไข่อื่นๆโดดเด่นกว่าไข่ โดดเด่นกว่าไข่ โดดเด่นกว่า ไข่อันอื่นๆนะครับ เพื่อนๆ แล้วเขาว่า สมมุตินี่คือไข่นะครับ ด้านหนึ่งเป็นสีทอง อีกด้านหนึ่งเป็นสีแดง ก่อนที่เขาจะขายเขาประกาศว่า ไข่อันเนี้ยคือไข่นำโชค แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า คนเนี่ยมาซื้อกันเยอะมาก มาซื้อกันไม่ถึง สักพักหนึ่งหมด หมด หมดเลยนะครับเพื่อนๆหมด หมด หมดเลยแล้ว เราเพื่อนๆชอบความรู้แบบนี้ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ